เจริญยนต์ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับมดนะคะ ที่สาขาวารินชำราบนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสาขาวารินนะคะ ก็ แนะนำตัวหน่อยน้องเกล
สวัสดีค่ะ ชื่อเกียววลินค่ะ ที่นี่ก็ตั้งอยู่ที่บุ่งหวายนะคะ ก่อนถึงอบตบุ่งหวายนะคะ ที่ตั้งที่สาขาวารินชำราบนะคะ
ทางไปศรีสะเกษเนาะกำลังจะบอกว่าทางไปอำนาจเจริญนะวันนี้
ใช่ค่ะทาง <laughs> ศรีสะเกษค่ะพี่มด
อำนาจเจริญนะสำนักงานใหญ่ ติดไงติดนานๆทีจะได้มารีวิวมาไลฟ์ให้ชมที่สาขาวารินนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตสต็อกเนาะน้องเกลเนาะอัปเดตสต็อกของสาขาวารินนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่ามีรถรุ่นไหนประมาณไหนนะคะ แล้วก็ รถเราไม่ได้มีแต่กระบะหรือรถเก๋งเรามีส่วนในส่วนของรถอะไรด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็มีรถคอกนะคะ รถคอกและรถ
ก็
กระบะนะคะ รถตู้ทึบแล้วก็10 ล้อ
60 ล้อ 6 ล้อ
รถพ่วง รถดำนะคะ ก็มีนะคะ
มีหมดนะคะ มีหมด
มีเยอะนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่สาขาวารินชำราบที่บุงหวายนะคะ
จ้ามาเดี๋ยว
เดี๋ยว รับชมข้างด้านนู้นเลยค่ะพี่มด
พามาชมในส่วนของรถกระบะเข้าใหม่นะคะ ใครจอดอ่ะ
หนู <laughs> จอดได้สวยงามมากเลย
<laughs> จอดได้สวยงามมากหน้าโผล่เลย ช่วงนี้เห็นบอกว่าจะหนาวแต่ทำไมมันร้อนแล้วนะวันนี้
ใช่ค่ะพี่มดมาเยือนบุ่งหวายของหนูแล้วมัน
<laughs> แห้งแล้งไปเลยเหรอ
ร้อน
<laughs> ไม่ได้นะไม่ได้นะเราแห้งแล้งไม่ได้ช่วงนี้เราต้องคึกคักนะคะวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของเจ้านิสสันนาวาร่านะคะนิสสันนาวาร่าเครดิตดีฟรีดาวผ่อนเพียง
แต่จริงๆอะหนาวทุกวันนะพี่มด
5,000 กว่าใช่ไหมสำหรับคันนี้ตีว่า
5,000 กว่าบาทค่ะพี่มดใช่ค่ะ
6,000 แล้วกัน
ได้ค่ะ
ตีว่า 6,000 นะคะในส่วนของนาวาร่าเองนะคะบอกเลยว่าเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็ออปชั่นที่เขาให้มานะเดี๋ยวชมภายในสักนิดนึง รถกระบะแคปแต่มีแอร์ด้วยนะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะแบบเท่นะคะ
อันนี้หนูไม่รู้เลยนะเนี่ยพี่มดว่า
เนี่ย
option เขาแบบ สวยขนาดนี้จริงๆ
อยู่กับรถ
ไม่นวลาไม่เคยี่ได้ดูเลยพี่มด
<laughs> เน ยเขาจะมีออปชั่นในส่วนของแอร์มาให้จริงๆแล้วส่วนมากมันจะมีแต่ในตัวของ4ประตูแต่4ประตู
อ๋อ
4ประตูบางแบรนด์เองเนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวท็อปสุดก็จะไม่มีนะ
ค่ะ
แต่ว่านิสสันนี้ให้มาตั้งแต่แค
อ๋อ
ปก็มี4ประตูเขาก็ให้มาทุกรุ่นเลยนะ
ค่ะพี่มด
ใครที่ไม่ได้ซีเรียสแบรนด์หลัก บอกเลยว่าแบรนด์รองเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจสำหรับนิสสันนะคะ
ค่ะ
บอกเลยแล้วก็มีอีกรุ่นที่จะนำเสนอที่เข้าใหม่ก็จะเป็น
ไททันนะคะ
มิตซูบิ
มิซูมิชิไททันนะคะ
ชิไททันแอดลีดนะคะแอดลีดเป็นตัวแต่งพิเศษจากโรงงานนะถ้าเป็นตัวแอดลีดนะคะก็บอกว่าเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือ
ใช่ค่ะแอลลีด ใช่ค่ะ
ตกแต่งภายในจะเป็นสีส้มดำนะคะแล้วก็แม็กรมดำมาให้เรียบร้อยมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะแล้วก็พวงมาลัยเขาจะเป็น
เป็นสีส้ม
multifunction มี cruise control ให้ด้วยนะคะ เนี่ยจะมีกล้องมองหลังให้นะคะมือจับจะเป็นสีดำนะคะแล้วก็มี roll bar อะไรไม่ใช่ roll bar
ไม่ใช่รูบา
ไอตัวที่ยื่นออกมาเนี่ย เรียกไม่ถูกไม่รู้เรียกอะไร ตัวชายข้างหลัง ภายในนะคะก็จะตกแต่งด้วยเบาะหนังนะคะ สีส้มดำนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเสียงจากโรงงานมาให้เรียบร้อย แผงประตูเขาก็จะตกแต่งด้วย สีส้มดำนะคะ พวงมาลัยขีบด้วยด้ายสีส้ม หุ้มหนังสีดำนะคะแม้กระทั่งหัวเกียร์นะคะ ก็คือเป็นตัวตกแต่งพิเศษนั่นเองก็คือจะดูสวย กว่ารุ่นปกติ รุ่นธรรมดาที่ไม่ได้ตกแต่งจากโรงงานมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะไม่ว่าจะแบรนด์ต่างๆ ก็อย่างนี้ก็จะเป็น Athlete ถ้าอย่างเป็นโตโยต้าก็จะเป็นพวก Rocco พวกอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็คือแล้วแต่แบรนด์ที่เขาจะเรียกกันนะสำหรับตัวนี้ก็คุ้มค่านะคะ ก็จะมีพวงมาลัยอ่ะเราไปดูฝั่งนู้นฝั่งคนขับ จะมีในส่วนของพวงมาลัย multifunction อย่างที่บอกไปนะคะ option ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.4 Clean Diesel นะคะ เป็นเครื่อง m y w a y Clean Diesel นะสำหรับ Athlete คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ ตัวนี้ กุญแจของเขาจะเป็นกุญแจ Immobilizer แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม Push Start นะคะ ตัวนี้ แล้วก็พวงมาลัยจะมาให้พวงมาลัย multifunction มาเลยก็คือจะมี ฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงเนาะทั่วๆไป ส่วนนี้ก็ค้างข้างนี้จะเป็น cruise control นะคะ ปุ่มควบคุมความเร็วปรับได้ที่พวงมาลัยนะคะ ลดอาการเหนื่อยล้าเวลาที่เราขับรถทางไกลนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งความเร็วไว้ แล้วก็ปรับที่พวงมาลัยได้เลยนะ ก็คือเพิ่มความสะดวกสบาย และก็ความประหยัดน้ำมัน เพราะด้วยความที่ว่าถ้าเราตั้งความเร็ว เวลาเราขับไปทางไกลยาวๆเนี่ย มันจะทำให้ รอบมันไม่ สวิงขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะทำให้ประหยัดน้ำมันนั่นแหละ เพราะว่ารอบมันไม่ขึ้นไม่ลงอ่ะ เออ มันก็คือไปเรื่อยๆ แต่ว่าพอเราเหยียบเบรกแตะเบรกมันก็จะกลับมาสู่โหมดปกติเราก็ต้องตั้งใหม่นะ เอาวันนี้น้องเกลมีตัวไหน present ให้แฟนเพจชมอีกในส่วนของ รุ่นที่มาใหม่เป็นตัว
X Series นะคะ เดี๋ยวพาชม X Series กันเลยค่ะ
ในส่วนของ X Series น้องเกลพาชมหน่อย พาชมในส่วนของ X Series นะคะ โทรศัพท์ เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บนึงเกล present ในส่วนของ X Series เลย
เดี๋ยวเรามาชม X Series กันเลยค่ะพี่แพรโอเค อันนี้ X Series ก็จะมี เป็นโมเดลของเขาเลยนะคะ คือ X Series จะมีแดงคาดดำนะคะ อันนี้ค่ะ แดงคาดดำอันนี้ก็จะเป็นโฉมปี 18 นะคะ X Series นะคะ อันนี้เราก็ แต่งให้เรียบร้อยนะคะน้องแพร เดี๋ยวพาชมข้างในก่อนนะคะน้องแพร อันนี้ดูข้างในก่อนนะคะ ชมข้างในก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ อันนี้ไมล์น้อยนะคะคันนี้น้องเพ นี่ไมล์น้อยมากนะคะ อันนี้ก็40,000กว่านะคะน้องแพร40,000กว่า 40,000กว่ากันเลย
ไม่เท่าไหร่คะ
ไม่44,000ค่ะพี่มดอันเนี้ยไมล์น้อยมากค่ะ
X Series นะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นโฉมปี 18 นะคะพี่มด อันนี้ก็จะเป็นเบาะ X Series นะคะ จะมีโฉมของเขาก็คือสีแดงคาดดำนะคะ
ตกแต่งจากโรงงานก็จะเป็นสีแดงดำเนาะในส่วนของ X Series
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่มด
ค่ะก็แต่ละแบรนด์เขาก็จะต่างกันเหมือนของมิซูเขาจะเป็นส้มดำ
ใช่ค่ะ
แดงดำในส่วนของร็อกโก้เขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือเอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นแบบมีตัวหนังสือตัว X เนาะเป็น X Series ก็คือมีคันไหนอีก
ใช่ค่ะ X Series แล้วก็จะมี Isuzu นะคะ ปี 20 นะคะ
ปะ
ราคาแบบสวยๆเลยค่ะพี่มดเบาๆเลยนะ
จริงๆแล้วสต็อกของวารินเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 30 กว่าคันแต่ว่าถ้าจะให้รีวิวก็ไม่ใช่ให้ไลค์ให้ชมทั้ง
30 กว่าคันค่ะพี่มด
30 กว่าคันก็น่าจะเสียเวลาอยู่พอสมควรแต่ว่า เอาเป็นว่าถ้าสนใจรุ่นไหนที่เรามองเราข้ามไปเราไม่ได้รีวิวไม่ได้ไลค์ไม่ได้พาชมเป็นคันๆก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะเดี๋ยวจะถ่ายเป็นวิดีโอเป็นคันๆให้แล้วก็ให้ข้อมูลเป็นคันๆให้ได้แต่วันนี้เราจะมาดูเฉพาะในตัวที่เข้าใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในส่วนของคันที่มันเข้าใหม่ก่อนนะคะคันไหนอีกนะอีกคันนึง
คันนี้แหละค่ะพี่มดมาชมคันนี้เลย
เป็นตัวแคปใช่ไหม
เป็น cab ค่ะ เป็น Smart Cab นะคะ ปี 2020 ค่ะ ราคาอยู่
399
300,000
มา
ต้น
เดี๋ยวน้องแพรมาพามาชมข้างบนเลยนะคะ โมเดลปี 2000
อันนี้โมเดลปี 2020 ค่ะพี่มด ปี 2020 ราคา 300,000
ปี 2020 ไม่เท่าไหร่พาชมไม่สิ
เดี๋ยวดูไมค์ให้นะคะพี่มด
ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Cab ตัวเตี้ยตัวยกสูงนะคะ4ประตูตัวเตี้ย4ประตูตัวสูงเราก็มีให้ชมครบๆเลยนะบอกเลย
43,000ค่ะพี่มด ไมล์น้อยมาก ใช่ค่ะ
43,000 ไมล์น้อยนะคะบอกเลยว่าทุกคันเนี่ยไมล์น้อยเกือบทุกคันเลยนะ
ใช่ค่ะ
เรามีให้ชมหมดไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของแต่ว่ารถเก๋งสต็อกของเราไม่มีเนาะที่นี่
ไม่มีหรอกค่ะที่นี่
จะเป็นที่สำนักงานใหญ่นะคะถ้าในส่วนของรถเก๋งก็มีให้เลือกชมเยอะอยู่พอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมคันไหนอีกเดี๋ยวนะ
ถ้าลูกค้าแฟนเพจนะคะสนใจ
น้องเกียวพาชมตัวไหน
อีซูซุสีดำหรือว่าสีขาวตัวแคป
ขาวในส่วนของหน้าใหม่4ประตูก็มีก็คือตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แคปสีเทาก็มีเช่นกัน
อันนี้เป็นสีขาวนะคะ4 ประตู
เท่าไหร่นะ
24,000พี่มด
ในส่วนของรถคอกหรือเขาเรียกว่าอีซูสีแปลกๆนั่นก็มีนะสีไม่สีแปลกๆสีสันสดใสไม่ใช่สีแปลกๆเราพามาชมกันนิดนึงในส่วนของคันนี้นะคะ
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะคันนี้
ในส่วนของ Revo เราก็มีเช่นกันเนาะน้องเกล Revo Z Edition
ใช่ค่ะ Revo Z Edition ค่ะคันนี้
ก็ 399เหมือนกันนะคะ
อันนี้ปี19
อันนี้ปี19ใครที่ชอบสีสันสดใสแล้วได้แคปเป็นตัวยกสูงก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ใกล้ที่ไหนก็แวะไปที่นั่นนะคะก็คือของเราจะมีให้เลือกชมก็คือสำนักงานใหญ่นะคะก็คือทางไปอำนาจเจริญก็คือ
ใช่ค่ะ
ตรงที่มดอยู่นั่นแหละก็คือสำนักงานใหญ่นะคะเลยห้วยคุ้มมานิดนึงอยู่ซ้ายมือส่วนสาขาศรีที่นนท์ก็คือขาเข้าอุบลอยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนกันนะคะขาเข้าอุบลแล้วก็ที่นี่ก็คือที่วารินก็คือบุ่งหวายทางไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบุงวาย ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษอยู่ติดถนนหาง่ายอยู่ซ้ายมือเลยนะคะ
อยู่ซ้ายมือเหมือนกันค่ะ
ใช่ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อาชีพ แบบนี้ซื้อได้ไหมสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เพราะบางทีลูกค้าอย่าเพิ่งไปตัดสิน ใจเองให้ไฟแนนซ์เป็นคน
ใช่ค่ะ
ตัดสินใจให้ว่าประมาณนี้ประมาณนี้ซื้อได้ไหมเพราะบางทีจะมีบางอาชีพที่มันเกิดขึ้นมาใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มันไม่ได้เป็นโปรไฟล์แบบเป็นว่าเกษตรกรต้องใช้ตรงนี้ข้าราชการต้องใช้ตรงนี้เนาะมันอาจจะเป็นอาชีพใหม่ๆที่มันขึ้นมาแบบเลี้ยงอะไรพวกนู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะพี่มด ใช่ค่ะ
ก็สอบถามกันเข้ามาได้เดี๋ยวเราจะบอกเองว่าเอกสารต้องใช้อะไรบ้างนะคะก็โทรเข้ามาสอบถามเราให้คำปรึกษาได้
เซลล์ใช่ค่ะ
ติดตรงไหนที่มันแบบเล็กๆน้อยๆก็สามารถคุยกันได้นะคะให้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย
เซลล์ จ้ะ
ที่ปรึกษาฝ่ายขายของเรานะคะให้ข้อมูล
ใช่ค่ะ
กับคุณลูกค้าเองนะคะในส่วนของตรงนี้ไปเดี๋ยวเราพาไปชมข้างหน้าอีกสักนิดนึงน้องแพรก่อนที่เราจะจบไลฟ์นี้นะคะวันนี้ก็แวะมาเยี่ยมชมนะคะสาขาวาริน
จ้ะ รถคอกเพลาลอยเราก็มีนะพี่มด
นิดนึง เพลาลอยก็มีใช่ไหม
สวยๆเลยเข้ามาใหม่ใช่ค่ะ
ไหนคันไหน
เนี่ยค่ะพี่มาใหม่
พาชมเพลาลอยแล้วก็ตรงนั้นอีกสักนิดนึงนะคะ สต็อก
รับมาใหม่สดๆร้อนๆเลยพี่มดมีสีเทาแลมโบ
ใคร เป็นรถทำมาหาเงินเนาะรถเพลาลอย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือมันผ่อนในตัวของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็
ใช่ค่ะ
สบายสบายเลย
ใช่ค่ะ
คันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คันนี้ราคาเท่าไหร่น้องเกล
คันนี้ราคาเท่าไหร่
ปีไหน
คันนี้ปีไหนเนี่ยเพิ่งมาเมื่อเช้านี้เนี่ยยังไม่ได้ดูราคาเลยคันนี้
20 เท่าไหร่
คันนี้ 4 4 469นะคะใช่ค่ะราคา 469
ราคา เอ้ยไม่ใช่ ปีพูดผิด
เนี่ยปี เพิ่งมาใหม่ๆเลย
อ๋อยังไม่ได้ไอ้นี่ราคาใช่ไหม
ใช่ปี 2023พี่มดโอ้โห
ปี 23นะคะรถใหม่มาก
ปีใหม่มากค่ะรถปีเดียว
รถปีเดียวนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ได้ข้อแล้วก็ลงมีแหนบเพลา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เรียบร้อยครบ ใช่ไหม
อันนี้ ไม่เสริมแหนบหรือเปล่าคันนี้ไม่เสริมแหนบใช่ค่ะไม่เสริมแหนบแต่มีเพลาลอยใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่เสริมแหนบ จะมีเพลาให้แล้วเรียบร้อยก็คือ มีคอกให้เรียบร้อยนะคะพร้อมไป
ใช่ค่ะ
ขนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะสีเทาก็ปีเดียวกันพี่
สีเทาก็มี สีเทาก็ปี 2023 เหมือนกัน
อันนี้สีเทาก็ 23 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็คือแล้วจะเลือกว่าเป็นรถเดิมๆหรือว่ารถที่มันทำแล้วเรียบร้อยเนาะถ้าพูดถึงนะ
ใช่ค่ะ เสริมแหนบเพลาลอยก็มีนะคะอย่างโตโยต้าคันนี้ก็จะเสริมแหนบพร้อมวิ่งใช้งานเลยนะคะอันเนี้ยโตโยต้าคันนี้
ค่ะ
อันนี้แหนบเสริมแหนบให้เรียบร้อยนะคะอันนี้บรรทุกได้4 ตันถึง5
ถ้าคันนี้ครบใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ เดี๋ยวขอรายละเอียดคันนี้นะคะ อันนี้เหรอคะ ปีอันนี้เป็นโตโยต้านะคะเป็นโตโยต้าปี 2018 นะคะโฉมปี 18
ราคา 399ได้ครบนะคะสำหรับตัวนี้ได้ครบๆเลย
ใช่ค่ะอันนี้ราคาแบบ ถูกย่อมเยาวมากนะคะ
ค่ะใครที่มองหารถ มีแหนบ
ใช่ค่ะพร้อมใช้งาน
มีเพลา พร้อมใช้งานแนะนำเลยสำหรับคันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
มันมาซ่อนอยู่นี่เอง
ใช่ค่ะราคาถูกมาก
เราก็หาอยู่ว่าเอ้ยรถเรามันอยู่ไหนบ้างคือจริงๆแล้วสต็อกมันมีเยอะจนบางทีจำไม่ได้
ใช่ค่ะ
ว่ามันจอดอยู่ที่ไหนบ้างนะคะบางทีนี่มาเห็นแล้วถึงได้อ๋อถึงได้นึกออกนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มดพามาเยี่ยมชมในส่วนของสาขาวารินก็จะมาไลฟ์ให้ชมประมาณนี้นะคะส่วนสัปดาห์หน้าหรือยังไงเราจะไปไลฟ์ที่สำนักงานใหญ่หรือที่สาขาศรีนนท์เดี๋ยวแจ้งที่หน้าเพจอีกทีนึงนะคะสำหรับว่าเราจะไปพาไปชมในรุ่นไหนรถเข้าใหม่ในส่วนของตรงไหนนะคะสำหรับวันนี้เนาะก็ต้องขอจบการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามมดได้ที่เบอร์ ที่น้องให้แปะไว้ที่ลิงก์ข้างหน้า 083 100 6161 เบอร์น้องเกลเบอร์อะไร
0807070391 นะคะเบอร์เกลค่ะ
ค่ะ โทรสอบถามที่ปรึกษาการขายของเราได้นะคะที่ลงไว้ในเพจนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอลาแฟนเพจไปก่อนนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ
ได้ ได้ค่ะพี่มดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ